สบายดีสบายดีขับรถอพอดีว่าขี่รถผ่านมาเลยเห็นผงม,มาป่าก็เลยหยุดถ่ายให้กันเบิ่งเนาะอันนี้คือผงม,มาป่าเนาะฮาซูมกล่องเขามาไกลแล้วมันอยู่ไกลเ้เือจากถนนเนาะอันนี้ทางของเขาที่เขาอยู่เนาะอ่ะจาจะบ่มีคนก็เลยขี่รถผ่านมาแทานนี่ก็เลยเห็นนั่นผงม,มาป่าอยู่ใกล้เติบได้ผงม,มันปเห็นเนาะ พวงมาไกย์กยเกย์ได้ละโอ้ยอยู่ไกลเติบด้วยเว้ยอ, <c oughs> อันนี้คือเป็นพวงมาป่าเนาะเป็นมาป่ามาป่าอยู่ทะโดยพี่หลายเนาะ <c oughs> ตอนตอน,ตอนเสาร์กับกลางคืนจะออกมาแถวนี้หลายแต่ว่ะตอนแร่เล่มบ่ก่อยมันบออยากค่อยมาอ้าวมันมีลูกมันพร้อมได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโต มีหกตัวหนึงน่งหนึงน่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนี่บอลลีเวนอยู่อาริสปิงอะเด็กบอกมั้ย พุ่งมาป่านี่คือพู่งมาป่าเนาะมาลายอยู่พี่นะอยู่ออสเตรเลียเป็นเป็นมีแต่มาป่าไม่มีหมาป่ามีแค่งกลู่ป่าแต่ว่าแคกลู่หามบอคอยออกมาแต่มาป่านี่สิออกมาให้เห็นเนี่ยแกระลู่นะ,อ,ะออกมาากกอ่อจริงโจ๊ะเนาะนี่คือมาป่า